นางเอกดาวรุ่งอย่างก้อยชาลินี เปิดใจเล่าทั้งน้ำตาถึงเหตุการณ์สาเหตุที่ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิม เล่าย้อนไปก่อนหน้านี้ถึงปีก่อนค่ะพี่น้องขา น้องก้อยชาลินีคนนี้คือนางเอกเบอร์ต้นๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยทีเดียว เพราะในช่วงนั้นเนาะน้องเองนะคะก็มีกระแสโด่งดัง ด้วยคุณภาพเสียงน้องก้อย เสียงน้องก้อยดีแล้วก็มีเอกลักษณ์ และก็ได้ปล่อยผลงานเพลงอย่างเพลงเมียนอกสมรสในครั้งนั้นก็เป็นกระแสโด่งดัง จนมีผู้ชมเนี่ยมากกว่า2 ล้าน2แสนวิวแล้วณปัจจุบันนี้ ตอนนั้นนะคะน้องก้อยเนี่ยก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ซิงเกิลเพลงก็เป็นที่ติดหู บอสโจเองก็ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานสนับสนุนผลักดันน้องก้อยให้น้องก้อยเนี่ยเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ครั้งนั้นน้องก้อยกลับได้ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งในตอนนั้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด เพราะอะไรแต่ก็เป็นกระแสดราม่าอยู่ช่วงหนึ่ง ถือว่าเป็นกระแสดราม่าโด่งดังเลยทีเดียวค่ะพี่น้องขาสาวไอก็ขอเล่าตามข่าวเลยแล้วกันเนาะหลายๆช่องนะคะ ช่องต่างๆเนี่ยหลายๆแพลตฟอร์ม หลายๆสื่อข่าวพูดนะคะเรื่องราวนี้นะคะเป็นเสียงเดียวกันหลายๆคนนะคะบอกว่าน้องก้อยเนี่ยที่ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยสาเหตุนะคะน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นตัวหลักเลย ที่ทำให้น้องก้อยเนี่ยลาออกงดดราม่านะคะพี่น้องขาแต่ว่าเล่าตามเหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องบอกว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่น้องก้อยได้ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะตั้งแต่น้องอุ๋งอิงเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจยมนินนะคะให้ความสำคัญน้องอุ๋งอิง มีอะไรก็แต่จะผลักดันน้องอุ๋งอิงทำให้น้องก้อยเนี่ยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็เอาง่ายๆก็คืองอนก็คือเครียดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นกระแสดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งเนาะและข่าวก็เหมือนว่าซบเซาลงไปสักระยะหนึ่ง ตอนนี้สาวน้อยเองเนี่ยก็ได้นางเอกคนใหม่ อย่างน้องอ๋อมแอมนะคะดำรงตำแหน่งนางเอกประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่ง แต่ก็เกิดเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หนักค่ะวันปิดฤดูกาลบอสโจได้เปิดตัวนางเอกคนใหม่ สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นก็คือน้องก้อยชาลินีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะทำเอา FC แฟนคลับหน้าเวทีมึนงง งงไปตามๆกันค่ะ งง งงว่าเอ้าน้องก้อยกลับมาได้ยังไง เพราะอะไร หลายๆ คนก็งง หลายๆ คนก็ดีใจ ดีใจที่น้องก้อยกลับมาบ้านหลังนี้อีกครั้ง หลายๆ คนที่เป็น FC น้องก้อยอยู่แล้วก็ดีใจอยากจะเห็นน้องก้อยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ หลายๆ คนก็ยังสงสัยอยู่นะว่า สาเหตุจริงๆ แล้วที่ก่อนหน้านี้นะคะ น้องก้อยเนี่ยลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะอะไร แล้วทำไมวันนี้น้องก้อยถึงได้กลับมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้ง ก็ยังคาใจหลายๆ คนอยู่ แต่ก็ยังไม่มีใครได้ออกมาพูดชี้แจง เรื่องราวนี้ข้อเท็จจริงนะคะว่าเป็นยังไงที่เป็นสาเหตุให้กับน้องก้อยได้ลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง และล่าสุดค่ะพี่น้องขา บอสโจ ยมนินทร์ได้ปล่อยคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ลงในนะคะ หนุ่มโจเฮฮาพาสะเดิดเนาะพี่น้องขา เป็นคลิปที่บอสโจเนี่ยค่ะ จัดกิจกรรมสอนโซเชียลให้กับนะคะศิลปินในค่าย บุคลากรในค่ายนะคะ ว่าโซเชียลนี่มีผลต่อชีวิต มีผลต่อการทำงานทุกๆ คน ยิ่งเป็นศิลปินโซเชียลเนี่ยยิ่งมีผลมาก และน้องก้อยเนี่ยนะคะ ก็ได้มาพูดหัวข้อนี้ เพราะโซเชียลนี่แหละทำให้น้องก้อยได้ตัดสินใจลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าตอนนั้นนะคะ ทาง FC แฟนคลับหลายๆ คนหรือคอมเมนต์หลายๆ คนเนี่ยพูดนะคะ พูดบอกว่าลาออกเถอะ ลาออกไปเลยน้องก้อยไม่ต้องอยู่นะคะ ด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นคนหัวอ่อน เชื่อคนง่าย อ่านโซเชียลแล้วก็รู้สึกกลับมานอยเอง กลับมาเสียใจเอง แล้วก็ได้ตัดสินใจลาออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะโซเชียลเองก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้โทษใครทั้งหมด โทษตัวเองที่เป็นคนหัวอ่อน เชื่อคนง่าย ไม่มีจุดยืน และครั้งนั้นก็เสียใจมาก เสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แทบจะเป็นโรคแพนิคหรือว่าโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะพี่น้องคะ บอสโจเองก็ได้มาให้กำลังใจนะคะ บอกว่านี่แหละค่ะโซเชียลนะคะ มันทำให้เรื่องราวต่างๆ เนี่ยมันแย่ลงได้ ถ้าเราไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งพอ แล้วก็ได้ยกตัวอย่างว่าเนี่ยอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยกว่าจะมาถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย น้องนะคะต้องได้รับการสอนจิตใจให้เข้มแข็งกับโซเชียล น้องเองก็เจอคอมเมนต์ลบๆ เจอกระแสดราม่าต่างๆ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะอยู่ในวงการนี้เราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเนาะ และบอสโจเองก็ได้บอกกับน้องก้อยว่าตอนนี้นะคะ บอสโจไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะคะ ยินดีที่น้องก้อยจะกลับมา เพราะตัวเองเนี่ยก็หวังดีต่อน้องก้อยเสมอ ครั้งนั้นนะคะ บอสโจเองก็บอกว่าตั้งใจแหละ ตั้งใจจะผลักดันน้องคนนี้ รักแล้วก็หวังดีเสมอ เพราะการที่จะปั้นศิลปินคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่ทุ่มงบประมาณ แต่ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อน้อง แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร น้องไม่ฟังเหตุผลของบอสเลย จู่ๆก็ได้ลาออก แต่วันนี้ก็ไม่ติดใจอะไร ยินดีที่น้องก้อยจะกลับมา มาเป็นครอบครัวเดียวกัน และก็เชื่อว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้โอกาสน้องเสมอ FC แฟนคลับน้องนะคะ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยินดีให้โอกาสน้องก้อยเสมอ และก็ได้เห็นแล้วว่าน้องก้อยเองเนี่ย ตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานเอามากๆเลย ซุ่มซ้อมเต็มที่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ใกล้ถึงวันเปิดฤดูกาล วันที่ 20 ขอโทษค่ะ วันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ น้องก้อยก็เต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆ และในช่วงเวลาช่วงนั้นนะคะ บอสโจก็ได้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาปลอบใจนะคะ พี่ก้อยคนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้โผกอดพี่ก้อยค่ะ เป็นภาพที่สุดแสนน่าประทับใจจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวดราม่าต่างๆใดๆนะคะ ต่อให้ใครจะมีอคติต่อน้อง ต่อน้องอุ๋งอิ๋ง น้องก็พร้อมที่จะให้โอกาสเปิดใจรับเสมอ น้องก็ยังได้บอกพี่ก้อยว่า ไม่ต้องร้องนะพี่ก้อยนะคะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ นี่แหละค่ะน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะ กับน้องก้อยเนี่ยก็ได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เรียกว่าเป็นลูกสาวสองคนของบอสโจนะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้องสาว เป็นเอื้อย เป็นน้องที่รักกัน แล้วก็เอ็นดูซึ่งกันและกัน น้องอุ๋งอิ๋งเองค่ะพี่น้องค่ะ ก็เจอดราม่ามามากมายอย่างที่บอกเนาะ เนี่ยหลายๆคนนะคะ ตัดสินใจน้อง เห็นน้องจากคลิปวิดีโอเพียงแค่ 4 วิ 5 วิ 8 วิ ก็ตัดสินใจน้องแล้วเข้าไปต่อว่าดราม่าต่างๆน้อง แต่น้องเองก็บอกเลยว่าไม่เคยโกรธ ไม่เคยเคืองใคร เพราะน้องนะคะ แค่อยากจะมาทำงานตรงนี้ หาเลี้ยงครอบครัว หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เท่านั้น แต่ก็วอนขอนะคะทุกคน อยากให้เปิดใจรับน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้ อยากให้รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเสียก่อน เพราะน้องเองก็เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่ง ไม่เคยคิดโทษโกรธใครใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่น้องคะ น้องรักแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสทุกคนเสมอ หลายๆคนนะ บอสโจเคยได้เล่าว่า หลายๆคนในวงเนี่ยก็มีอคติกับน้องนะคะ ไม่ชอบน้อง ไม่ชอบน้องอุ๋งอิ๋งเลยตั้งแต่เข้ามา แต่เวลาค่ะมันเป็นตัวแปร กลับนะคะ ยอมรับน้องอุ๋งอิ๋ง ทุกคนที่เคยมีอคติน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้เปลี่ยนไป เปลี่ยนเป็นยอมรับในตัวน้องคนนี้ว่าน้องคนนี้นี่แหละค่ะ คือเบอร์หนึ่ง คือศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคะ สาวไอก็ขอลาจากพี่น้องนะคะ แฟนหมอลำนะคะ ด้วยคลิปคลิปนี้เนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่น ขออนุญาตบอสโจด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจ พ่อคิดว่าคนที่จมอยู่ในเขาให้โอกาสก้อยชลินี ก้อยชลินีบ่ได้ฆ่าคนตาย ก้อยชลินีบ่ได้ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ครับ